ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนแฟนรายการไอ้เถงักคอ และครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนแฟนรายการปลัดแรมโบ้เขี้ยวมัน ผมบรรจนจาสุวรรณผู้ดำเนินรายการส่งกระจายเสียงมายังพี่น้องประชาชนทั่วประเทศและทั่วโลกทั่วไทย ทั้งทางบกทางอากาศและทางเรือในเล่กันฟังกันเป็นประจำ แต่ถึงกระนั้นก็ดีครับรายการของเราก็จุดไฟความคิดพิชิตมวลมารประสานปัญญานำหน้าเปลี่ยนแปลง40 กว่าปีแล้วไปไม่ถึงไหนนี่ประเทศไทย เมื่อไอ้ตำรวจปลอมอย่างลอกพาไปทำเมียได้เลยเสียด <laughs> หน้าบัดสี แช่แม่ชามอยแช่ทองคำแช่ลงทุนแช่น้ำมันหายเมื่อนี้คนไทยเราจบปริญญาเอกปริญญาโทจุงลาทำจาดีดน ยังโมอากาศ สาเหตุที่โมกันสรุปได้ง่ายๆไม่กว้างรายการไอ้เจ๋งโก มันกว้างแต่รายการเรือบาบาเนี่ย ยิ่งทุกวันนี้ไม่รู้พี่อะไรโทรทัศน์179ช่องดิจิตอลควบคุมโดยกสทช.เสนอข้าวค้ากันในครัวเรือน มันไม่มีจริยธรรมและจรรยาบรรณสื่อมวลชน นั่นคือวิชามารของรัฐ ทหารกบฏที่ต้องการให้เกิดความอ่อนแอในรัฐไทย โดยเฉพาะครอบครัวซึ่งเป็นรัฐที่เล็กที่สุด ถ้ามันพังพินาศพอฆ่าลูกลูกฆ่าแม่ ล้านฆ่ายายบ้ากันทั้งเพนแล้วโดยไม่ได้คิดถึงสาเหตุเลยว่าที่มันอุบาทชาจัวกันปานนั้นเพราะว่าผู้มีอำนาจระดับมาเฟียของประเทศ มันเอายาบายาไอยาอีกาว แล้วก็สารเสพติดทั้งหลายรวมทั้งพรรคการเมืองบางพรรคกับเปรตนี่ เอามายัดคนเข้าไปนั้นมันเป็นอันตรายทางเพนครับยาเสพติดเขาพิสูจน์มาแล้วแทนที่มันจะให้ออกกำลังกายกินไข่ต้มมันไม่ร้อน มันร้อนให้คนกินเหล้าก็จะเดินที่ดีวัฒนาผักดี สุราแปลว่าเหล้ากินเข้าไปก็เดินโซเซสมองเสื่อมนะครับ เท่านั้นยังไม่พอมันเอาไว้พวกลูกฐานลาดเธอที่คอยรับจ้างเถียวควัดกันกลางค่ำกลางคืน มาติดยาไอยาอีเมากันตามคลิปนั่นทองหล่อ ไอ้ผู้ว่ากทมก็ไม่ใช่มีใบอนุญาตอาการไม่มีใบอนุญาตสถานบริการ เพราะมันเส้นนะ มีทหารมีตำรวจออกเครื่องแบบมารับจ้างถูกวัวตายโอ่งป่ากว้างปูนมกนะ กฎหมายกันเจ้าไม่ขายยื่นกันยกเว้น คนโยนมาลงหลังคาบ้าน5 วัน พนักงานสอบสวนตำรวจ ศาลได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการโยนสุนัขบนหลังคาของนายก เป็นการกระทำที่เหี้ยมโหดอำมหิต ต่อสัตว์ซึ่งคนทั่วโลกได้รักใคร่กันแล้ว จึงพิพากษาจำเลยมีความผิดตามฟ้อง ติดคุก2 ปีไม่รอลงอาญาปิดศาล <laughs> ฆ่าคนตายโหงโกกวาด รอยทรัพย์ ไม่ทันใจกันเลยกับคดีชุน ถูกพวกจานหิวคดีให้ อ๋ออยากการส่งฟ้องไม่ทันมีอะไรไหม <laughs> คลุมหัวเหรอ ไอ้นี่ผิดอินทราสมบัติอดีต ชอบปัตตาลุงชอบตอกเลว อ๋อ เราไม่เรียนกฎหมายอย่าไปเที่ยวพูดเรื่องกฎหมายนะ เพราะว่ามันลึกซึ้ง ผู้กำกับโจ้สภ.เมืองนครสวรรค์เขาแค่คลุมหัวเพื่อที่จะต้องการรู้ว่ายาบ้า มันไว้ที่ไหน เป็นการไม่เจตนาฆ่า <laughs> แสนเหมือนปี้จ้อจ้อหัวดอ ไม่อ่านกับบีบากจ้าจ้าดีกา45 332/2560วิชามหาคุณเอามายืนยันเจตนาเล็งเห็นผลก็คลุมหัวเขาว่ามีโอกาสตายเขาเรียกว่าเจตนาเล็งเห็นผล <laughs> บ้านเรามันเหนือกันนี่ครับเดี๋ยวเจือคน ช่างดอง คนตรงไปคนมาลงมาคนที่พูดจาปราศัย แบบปลัดแรมโบ้เคี้ยวมัน <laughs> ให้มันออกไม่อยากเคี้ยวนี้นะเคี้ยวมันเอาน้ำถีมาเคี้ยวกัน10 ชั่วโมงได้น้ำมันไม่ต้องคุดแบบซาอุดิอาระเบีย ที่นายเกรียงไกรเตชาโมงไปลักเข้ามานะ ทองเพชรเต็มให้เม็ดจาดคนใจเราเจียม หลักเพชรเจ้าซาอุดิอาระเบีย กันนักกดสาร ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ในโลกโซเชียลก็ไม่มีสาระอะไรมากหรอกเที่ยวเที่ยงเรื่องวนไปเวียนมาแต่เรื่องสาระมันไม่เที่ยง ได้ไล่ประเทศก็ไปมาแล้วแฟรงก์เฟิร์ตสตุตการ์ดมิวนิกเยอรมันยุโรป ออสเตรียฮังการี ขึ้นราคาน้ำมันแบบไม่มีเหตุผลหรือว่าขึ้นสินค้าแบบเกินว่า 10% 20% ก็ประท้วงกันทั้งเพลเลยขึ้นราคาน้ำมัน <laughs> มาเกินไปก็จอดรถถูกใจ เล่นกันไม่ได้ประชาชนเขาเข้มแข็งเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีกษัตริย์ของประเทศนั้นๆเขาก็ระวังประชาชน นี่ประเทศไทยมันขึ้นไป 50% ทางด่วนพี่น้องคิดแล้วจาก50 บาทขึ้น65ไอ้ข้าเชียร์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้ากบฏชาติโทษประหารชีวิตตามมาตรา113มันไม่มีใครพูดตามผมเลยนี่ เดี๋ยวพูดแต่มาตรา112อยู่วันนี้วนไปวนมาวนมาวนไป พอบอกมึงพูดมากเกิน ต้องพูดสาราที่มาตรา112ผู้ใด หมิ่นประมาทดูหมิ่น องค์พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์มี4 คนไม่ใช่องค์พระมหากษัตริย์องค์เดียว หรืออาฆาตมาตร้ายต่อทั้ง4คณะบุคคลนั้น ถือเป็นความผิดติดคุก3 ปีถึง15 ปีไม่มากเลยครับเป็นความผิดต่อส่วนตัวมันก็เที่ยงผมแล้วอ่ะบาลัดเป็นร้อยเดิน แต่ก้าวเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยมาพูดเรื่องกฎหมายเพื่อเพราะว่ามึงเบลอเลยกูอดีตประธานการปกครองท้องที่ตามพระราชบัญญัติพระบรมราโชโอกาสในพระบรมาภิไธยพุทธศักราช2457มาตรา108มึงไปอ่านจะมั่งตัดจาด คือมันดูถูกกันเลยครับคนไทยเรา รู้หรือกูไม่ได้เรียนกฎหมาย นักวิชาการคณะกรรมาธิการการปกครองตำรวจสภาผู้แทนราษฎร21 ปีเจียด <laughs> มันนี่ย่อเนี่ยไอ้ตาบอเทศเดียมไอ้อาการหน้าดำติดร่าง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับตอนนี้กระแสประเทศไทยนี่เราไม่ได้พูดเรื่องความจริงกัน อย่างมาตรา112นี่มีสี่คณะบุคคล เราถอยหลังมั่งและอย่าเอาแต่ข้างหน้าผู้สำเร็จราชการแทน พระองค์ <laughs> ถ้ามีใครหมิ่นประมาทผู้สำเร็จราชการแทนก็อาจจะมีเรื่องราวในอดีตได้เหมือนกับเมียพลตำรวจเอกพจน์บุญญาจินดานั่นแหละ ก็แก้วบุญญาจินดา ตายลายเส้นปลอมเกษมณรงค์เดชเจ้าโกงสมบัติไว้หมื่นกว่าล้านเกือบต้องหมื่นล้านเห็นไหมครับมันก็มีสิทธิ์ ทีนี้ก็ฟ้องร้องกันเลย เขาอาจจะมาพูดออกซื่อออกไรสมมุติว่าไม่ได้ปลอมแต่เป็นการเซ็นจริง ก็ถือว่าหมิ่นประมาทดูหมิ่น ไม่ถึงขนาดขาดมาตรายผู้สำเร็จราชการแทน และเป็นความผิดต่อความมั่นคงของชาติเพื่อกับท่านที่เคารพมันก็เป็นความผิดต่อส่วนตัวอะไรเพราะประวัติคนนี่กว่าจะมาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แทนดร.ปรีดีพนมยงค์ หรือว่า ไล่ฐานรวมทั้งกรมขุนชัยนาทนเรนทร ศาลก็เมื่อก่อนนะเป็นนายรังสิตนะถูกทอดยอดนะ จะไปฟ้องใครก็ไม่ได้เพราะว่าฐานนั้นเป็นความจริง โดยจอมพลป.พิบูลสงครามแต่ตอนหลังมาเป็นกรมขุนชัยนาทนเรนทรประธานผู้สำเร็จราชการแทน พระมหากษัตริย์รัชกาลที่9ฮะมึงรู้กันไหมแล้วล่ะ นี่มันเป็นเรื่องที่ว่าพูดแล้วมันต้องมีหลักฐานอ้างอิงสนับสนุน บ้านเราวนเลยเรื่องเดียวเรื่องเดียว แต่คิดว่าถ้าเรื่องนั้นเรียบร้อยกันทุกอย่างเรียบร้อยไม่ใช่ ประเทศชาตินี่มันมีไล่เรื่องกับ รัฐศาสตร์คือราชาแห่งศาสตร์ อย่างตอนนี้ผมเกิดความคิดตาม ใครจะรู้ป่าว่าภาษาที่แลกกัน ในกรุงเทพมาเป็นภาษากลาง ประเทศไทยมันกว้างใหญ่ไพศาล ประชามติหรือ มติที่ประชุมสภาเมื่อใดที่ให้ใช้ภาษากลาง โอ้ท่านพี่น้องประชาชนที่เคารพผมประยุทธ์จันทร์โอชาครับมาจากประเทศไทย ขอลอก สุนทรพจน์ของบารักโอบามาและบันคีมูนอดีตเลขาธิการสหประชาชาติ ว่าโลกวันนี้มันมีโลกเดียวไม่มีโลกที่สองแล้ว ยกเว้นโลกที่ผมจะไปอยู่คือโลกที่สอง ป่าช้าวัดดอน <laughs> รูปเรื่องภาษาที่ประยุทธ์จันทร์โอชาพูดเป็นภาษากลางมือแกเกิดมีผีไม้เศร้าๆสิว่าแล้วลองเบิงลองเบิง <laughs> ไม่ใช่หมดคำสิว่าวหมดคำสิว่าวนั่นมันเป็นภาษา ของคนที่มากที่สุดของประเทศคือภาคอีสาน ภาคเหนือเขาก็มีเจ้าเจ้าเจ้าลำกาลำกา <laughs> วอกหนักวอกหนัก เง่าจาดงัน เรื่องนี้ที่ผมพูดเนี่ยมาถ้า ราชอาณาจักรสิริธรรมนครเนี่ย หรือภาษาตามพอลิงอย่ามาดูถูกผมมาว่าเป็นภาษาสลิมมันไม่ใช่นะผมคือลุกจากราชอาณาจักรสิริธรรมนครตามพรลึงใน ไลลักษณ์อักษรหรือเขาเรียกว่าอะไรศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง อาจารย์ลุกจากเมืองนครมาสอนพ่อขุนรามคำแหง ให้ทำศิลาจารึก ภาษาไทย <laughs> เพราะฉะนั้นมันสรุปยังไม่ได้แต่ว่าเรายอมรับกันจนเป็นประเพณีแล้วก็เรียกว่าวิถี ขนบ ที่ใช้กันมาจน ไอ้พวกกรุงเทพก็มั่วเลยว่านี่ภาษากลางพูดอะไรภาษาปากใต้มันว้าวลาวแล้วเพราะว่าแล้วมึงพูดภาษาอะไรนะกูกำลังพูดภาษาของ พ่อขุนจตุคามรามเทพมูจากไม้อะ องค์ราชดำมัน ราชอาณาจักรสิริธรรมนครมันยาวไปจนทุกโน่นบุโรพุทโธโดนีเซีย เป็นราชอาณาจักร ที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก่อนประเทศสยามลาวมาจากไหนประเทศสยาม เมื่อก่อนนี้เขาเรียกอาณาจักรคอม <laughs> ลพบุรีนี่เขตแดน <laughs> เห็นเที่ยงกันไม่จบไปกับท่าน เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกกัน ผมนี่เรียนต่างด้านนี้มาพอสมควร อาหารการกิน การแต่งตัว พฤติกรรมการเคารพนอบน้อมภาษาพูด และก็อีกหลายเรื่องนะครับ เขาห้ามดูถูกกัน คนเวียดนามมันกินมา ซึ่งเราไปเที่ยวว่าก็เป็นคนไม่ดีไม่ได้นะ ถ้าเขาว่ากลับมาคนไทยเลยได้กินหมู <laughs> ก็จะเจอตะวันออกกลาง อยู่ใบกาตา นั่นมันมหาอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะ กองสงครามครูเสดเล่นมากับท่านดีครับ เพราะฉะนั้นว่ากันไม่ได้เรื่องพวกนี้มันไม่มีดี ทีนี้ผมว่าเราซ่อนกันผิด ในกระทรวงศึกษา วัฒนธรรมคือลักษณะที่แสดงออกถึงความเจริญงอกงามของชนชาติ มันไม่ใช่ชุดไทยเผือนก็ว่าไม่ใช่ช่วยที่เรา ก็มีเจ้าโมร็อกโกดีแควนเขาพบอ่ะ <laughs> แกก็แต่งตัวพวกกระจอบ ยาวโมร็อกโกผมจอบพวก กัวเตมาลา พวกเม็กซิโกพวกเวเนซุเอลาช่วยว่าคนไทยดังเยอะคนไทยเราชอบโลกตัวเองคนไทยสวยที่สุดช่วยพี่อะไรนี่ไปแล้วทุกวันแพ้เล่า แอร์โฮสเตสรถไฟเล่าทุกวันว่าเดินแม่ตัวตรงพิงออกไพ่ไล่พึ่งคนไทยมือย่องย่อยแล้วทุกวัน เตียกเตียแล้วย่อตัวเองอยู่วันแหละเราดีที่สุดในโลกอาหารไทยอร่อยที่สุดในโลกข้าวไทยอร่อยที่สุด ชอบย่อตัวเองเกินมันไม่มีใครดีที่สุดมันแล้วแต่ว่าเขาจะชอบกันเป็นปื้อ เห็นมาเนี่ยน้องๆจัดรายการผมชอบแล้วมันไปเคนยา ไปแล่พวกเมาใส่เมาใส่เมาใส่มาใส่มันแค่มันโดดตัวยาวๆพวกนี้ เขาก็พูดภาษาอังกฤษแข็งว่าคนไทยเราลาวนะแล้วภาษานี้อย่าไปดูถูกกัน คนไทยเรามันมีข้อเสียเพราะเม่นไปเดินอยู่ตามถนนออกวอร์ด ไปเดี๋ยวเดินแล้วจูงแขนกันยาวเฟื่อยนี่มากันเป็นลูกไก่ <laughs> เดินด้วยกันนะเดี๋ยวฉันหลงว่ะ แกที่พูดภาษาอังกฤษแล้วมันชัดๆ I am proud to be Thai because I have everything for your factory, for your industry. My motherland and my fatherland can plant everything for the human being of the world. I am proud, I am proud, I am proud. มาใจพูดเป็น แล้วเดี๋ยวเหลือกันเนี่ยคนไทยเราไม่ได้นะต้อง accent นะ vegetable อย่าพูดว่า vegetable ไงเหมือนพี่เขาไม่ได้มาคิดเดี๋ยวหรอกคนในยุโรปมันพูดกี่ภาษาไม่รู้นี่ผมนั่งรถไฟมาโลกโอ้โหกูเดนมาร์กัน we can take it and fly me in kennenzulernen โอเค bye bye สบาย ไม่มา ไปถึงเยอรมันเลวไปสวิตกับเยอรมันเพนเนาะ กูเล่นตา นาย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  that is British ผมมานี่บอกชูมาเชียว ก็มองทะลุว มีแค่ในภาษาอังกฤษมีอยู่เฮ็ดเป็นกอเล็กๆไอ้สหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้คนไทยเราดีจริงๆมันลูกถาด แล้วปอแทก ผมเคยชวนไป เฮ้ย เราไปบุกศาลากลางกันว่าวันนี้ไม่มีอะไรทำ ไปทำไรบาลัดเอาก็ไปตรวจราชการนี่ เจ้านายผู้ว่านะ มาตะ มันว่า เดี๋ยวย่ามจับเอาว่าบ้าเลยมึงไปอ่านรัฐธรรมนูญเนี่ยอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ไอ้น้อง ลูกน้องผมอยู่ไหมใครครับลูกน้องท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชอะ เรียกมาพบหน่อยดิ ประชาชนเดือดร้อน เรื่องน้ำเค็มระบาดแถว วัดหลุดวัดใจนบพิจำเฮ้ยไม่ใช่บางนบ นี่ผมทำมาแล้ว <laughs> มันไม่ได้หรอกครับท่านนัดกันไว้หรือยังเพราะว่ายศอย่างนั้นบุกขึ้นข้างบน สิริพัฒน์พัฒกุล อยู่ไหม ผมในนามของประชาชนคนที่เป็นเจ้านายท่านได้มาเพื่อที่จะบอกเล่ากล่าวขานความเดือดร้อนของประชาชน จะเปิดประตูหรือให้พังเข้าไป ครับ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 สวัสดีพี่บนเทินเชิญเชิญเชิญนี่พวกเรารู้จักกันยังปลัดเดบโบ สมาชิกวุฒิสภานครศรีธรรมราช 102,867 คะแนนไม่ต้องสมาชิกหรอก ประชาชนนี่แหละมันเหนือกว่าผู้ว่าการจังหวัดผู้ว่าการจังหวัดเป็นแค่ผู้รับใช้ประชาชน กินเงินเดือนประชาชนจากภาษีอากรรวมทั้งประเทศรวมทั้งภาษีน้ำมันด้วย ที่มันขึ้นแพงเกินไปเนี่ย ก็จบไปครับ ซึ่งคนไทยไม่ใช่ปัญญามาหน้าเราบาที่ลาวนี่คือความจริงเล็กๆน้อยๆจากรายการในที่ห้าโคปลัดเรมโบ้เคียมันสวัสดีครับ